สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ สดๆร้อนๆเลย2คันนะคะ นี่ค่ะคันแรกนะคะก็จะเป็นหัวฮีโน่เมกานะคะคันที่2ค่ะก็จะเป็นอีซูซุโรโบคอปนะคะ ทั้ง2คันนี้นะคะเป็นหัวตอนเดียว เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมคันแรกกันก่อนเลยคันนี้เลยนะคะ สีเดิมมาเลยนะคะเป็นสีขาวชุดแต่งคันนี้ไม่มีมานะคะแบบนี้มาเลยค่ะ สภาพนะคะสวยงามใช้ได้เลยค่ะลูกค้ารถที่มาลงนะคะทุกคันค่ะเราจะยังไม่ล้างทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ ก็คือสภาพก็คือประมาณนี้มาเลย นี่เลยนะคะก็จะมีแผ่นสามเหลี่ยมนะคะที่ต่อ ตรงที่เหยียบขึ้นนะคะนี่ค่ะคันนี้มีมาให้พร้อม คัสซี่ความยาวคัสซีก็ประมาณ7 เมตรได้นะคะลูกค้าเป็นคัสซีเรียวปลาย ความสดของคัสซีเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ สวยงามเลย นี่ค่ะคราบน้ำมัน ยังเปื้อนมาเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย เรามาดูชุดเกียร์กันค่ะ เกียร์ของคันนี้นะคะก็จะเป็นรอบช้าค่ะ ตัวเครื่องของคันนี้นะคะ JO8C ค่ะ210แรงม้าปั๊มสายนะคะ6สูบค่ะคันนี้ ลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายค่ะจองไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องรอให้ลูกค้า มาชมมาดูคันจริงนะคะว่ายังไงถูกใจไหมหรือยังไงนะคะแต่ความสดและความสวยของตัวรถนะคะแม่ค้ารับประกันได้เลย สวยงามถูกใจแน่นอนค่ะคันนี้ นี่ค่ะใต้หัวเก๋งนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะไม่มีขาดมาเลย ใต้หัวเก๋งก็ไม่มีผุนะคะ นี่เลยค่ะดูกันใกล้ๆได้เลย สดใหม่เลยนะคะคันนี้สุดยอดเลย คัสซีก็สวยค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ สวยงามเลย เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งกันค่ะ ตัวถังน้ำมันนะคะ100 ลิตรค่ะ หรือลูกค้านะคะบางเจ้าค่ะแบบ อยากได้เป็นถังใหญ่นะคะ200 ลิตรหรือ150 ลิตรนะคะก็สามารถแจ้งทางอู่ได้นะคะเราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ได้นะคะหรือลูกค้าบางเจ้าค่ะแบบ อยากได้ถังใหม่ที่สวยกว่านี้เราก็เปลี่ยนให้ได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องดู งานนะคะดูด้วยค่ะว่ามัน มีรั่วมีซึมออกไหมเราเปลี่ยนให้นะคะลูกค้าถ้าเจอถังแบบเก่าๆมาสภาพไม่โอเคนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะอุ้ยสวยงามมากเลยใหม่กิ๊กเลยค่ะเครื่องยนต์6 สูบนะคะ สภาพนะคะที่มาอันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างนะคะลูกค้า สุดยอดเลย โค้ดคัสซีค่ะนี่ค่ะคัสซีนอกของแท้เลยนะคะ แหนบที่มานะคะ ยังสวยอยู่เลยค่ะลูกค้าใช้ได้เลยนะคะ ปลายหัวเก๋ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ เสียงเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ เรายังไม่ได้เก็บของลงเลยนะคะ มีจอมาด้วยค่ะคันนี้ เฟอร์นิเจอร์ข้างในนะคะมาครบเลยค่ะ เบาะคนนั่งนะคะไม่มีขาดมาเลย ตัวพื้นนะคะสะอาดสะอ้านนะคะใช้ได้เลย ก็จะมีขาดนะคะเบาะฝั่งคนขับนะคะตัวนี้นะคะเราเสริมฟองน้ำให้นะคะแล้วก็หุ้มเบาะให้ตามลูกค้าชอบนะคะเป็นสีอะไรค่ะเราหุ้มให้ตาม ลูกค้าสั่งเลยค่ะ หลังคา เราซักนะคะทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้าคือข้างในนะคะลูกค้าภายในไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นค่ะที่เป็นพรมมาหรือจะเป็นหนังหรืออะไรก็ตามนะคะเราจะซักนะคะหรือออกมาค่ะซักทำความสะอาดภายในคือเก็บให้ลูกค้าหมดเลย อย่างถ้าเป็นแบบมีขูดมานะคะ คอนโซลค่ะเราก็จะขัดนะคะเก็บ สีให้ลูกค้าเพราะว่าส่วนมากนะคะที่มาก็คือจะขูดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าของนะคะที่มา ของแต่ละคันนะคะ ชิ้นส่วนนะคะอะไรหรืออะไรยังไงก็ตามค่ะที่ใส่มาในหัวเก๋งนะคะก็จะมีขูดมาตอนที่ขนย้ายหรือใส่ตู้มานะคะจากญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีรอยขีด มาขีดข่วนมาเยอะอยู่แล้วค่ะลูกค้าหรือบางคันไม่มีนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะเขาอาจจะมีแบบพวก ที่เป็นผ้ายางหรืออะไรนะคะแบบ รองให้นะคะไม่ให้เป็นรอยแต่อย่างบางคันมาอาจจะไม่ได้รองหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นรอยมาแต่เราเก็บให้นะคะลูกค้าไม่ต้อง กังวลว่าอุ้ยออกรถใหม่แล้วก็คือ ยังเป็นรอยมีรอยดูแล้วคือมันอาจจะไม่สวยนะคะแต่คือเราเก็บให้ค่ะ เราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะทุกจุดเลย ไม่ถูกใจอะไรตรงไหนนะคะก็คือสามารถพูดคุยหรือสั่งกับทางอู่ของเราได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคันที่2กันต่อเลยค่ะ คันที่2นะคะคันนี้เลย Isuzu ROBOCOP นะคะ คันนี้เป็นหัวตอนเดียวเหมือนกันค่ะ เป็นเครื่อง 4HK นะคะชุดแต่งค่ะมาครบมากเลยคันนี้ลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้คันนี้ไปแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้าอันนี้เลยนะคะมีแก้มเลดช่องลมหน้ากระจังค่ะแล้วก็ตัวกันชน ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ เป็นเลดมาเลยแล้วก็ชุดขากระจกนะคะ นี่เลยค่ะ สุดยอดมากค่ะคันนี้สวยงามมากเลยค่ะลูกค้า ท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะคะก็ เจอคันนี้ค่ะเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาชมคันจริงนะคะแวะมาดูได้นะคะเพราะว่าคันนี้ยังโสดนะคะแต่ตัว JO8C คันนี้นะคะลูกค้าจากเชียงรายจองไว้แล้วนะคะเราต้องรอให้ลูกค้ามาชมก่อนเนาะว่ายังไงค่ะถูกใจลูกค้าไหมแต่คันนี้ยังโสดอยู่นะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้ค่ะอยากมาเจอ ตัวจริงค่ะก็มาดูได้นะคะ นี่เลยหัวนี่คือไม่มีผุไม่มีบุบมาเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะตัวคัสซี เป็นคัสซีหน้าเต็มด้วยนะคะความยาวก็ประมาณเกือบ7 เมตรได้เหมือนกันค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ แต่คันนี้ต้องขออภัยนะคะยังลองไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ล้อเลยค่ะยางยังไม่ได้ใส่เลย ถังน้ำมันที่มานะคะ100 ลิตรค่ะ นี่ค่ะคัสซี สวยงามเลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะที่เห็นแบบเป็นสนิมนะคะเราขัดออกให้นะคะลูกค้าเราขัดนะคะเราเก็บให้เลยอันนี้ไม่ได้กินเหล็กจนบางนะคะนี่ค่ะแค่แบบเป็น สีแตกออกนะคะ นี่ค่ะเป็นแค่สีแตกออกนะคะลูกค้าไม่ใช่สนิมกินนะคะดูได้เลย นี่เลยค่ะเป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะคันนี้ หลังหัวเก๋งนี่ค่ะสวยงามมากเลย ไม่มีสนิมเลยคันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง 4HK นะคะ210แรงม้าค่ะ4สูบนะคะคอมันเร็วเหมือนกันนะคะลูกค้า ราคาของคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 880,000 บาทถ้วนนะคะ ราคาไม่แรงค่ะถ้าเทียบกับรถคุณภาพของรถแล้วคือสวยงามมากเลยนะคะ เสียงเครื่องยนต์ค่ะตัวนี้ไม่มีท่อพักมานะคะเสียงอาจจะดูแบบ แสบหูนิดนึงค่ะ ภายในค่ะ ภายในก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้สุดยอดมากเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ โอ้โหมีวิทยุมาจาก ญี่ปุ่นมา ให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ภายในนี่คือยังใหม่กิ๊กอยู่เลยค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะ สุดยอดมากเลย เบาะนะคะนี่เลยค่ะสภาพที่มา ตัวพื้นค่ะ สุดยอดมากเลย
มาลงมา
อาเจ้าเล็กไม่12,000
120,000มั้ง
12,000
ข้างในเนี่ย
มาเบิ่งวะ
กดเบิ้งมัน
กดแล้ว เห็นบ่ ก็ถึกแล้วตัวบ่แม่น เนี่ย
ทำไม
น้อยเอาอย่าไปเห็น นี่ค่ะลูกค้าไฮไลท์เลยนะคะ
แมนบ่12,000มาแมนเลยจ้ะ
เลขไมล์ค่ะของคันนี้นะคะ 12,000 กว่ากิโลเองค่ะ เพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วนี่คือรู้เลยนะคะ ว่ารถใช้งานมาน้อยมากค่ะ เพราะว่าความสดความสวยของรถนี่คือสุดยอดเลยใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้า สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องค่ะ นี่ค่ะ 4HK นะคะ4สูบค่ะ210แรงม้าของมันเร็วนะคะลูกค้า สวยงามเลย ตายหัวเก่งนะคะ นี่ค่ะไม่มีผุเลยดูกันได้นะคะ แผ่นกันความร้อนค่ะยังสดอยู่เลยนะคะลูกค้า ของใหม่เลย นี่ค่ะ บังโคลน ตายหัวเก๋ง สุดยอดเลย ลองค่ะลองเนี่ยถ้าได้ใส่ล้อค่ะให้ทางช่างของเรานะคะล้างทำความสะอาดนี่รับประกันได้เลยค่ะคันนี้แบบ โหรถห้างนี่คือแทบแบบ เทียบไม่ได้เลยเทียบไม่ติดเลยค่ะลูกค้าสุดยอดจริงๆคันนี้เพราะเลขไมล์เนี่ยมาน้อยมากค่ะแค่12,000 กว่ากิโลเอง สุดยอดเลยค่ะคันนี้ ลูกค้าก็มาชมรถเยอะมากค่ะวันนี้วัน อาทิตย์นะคะแล้วก็วันนี้เราก็ปิดการขายค่ะลูกค้ามาจองไปนะคะ2 คัน นี่ค่ะแล้วก็ลูกค้าแวะเข้ามาชมไม่ขาดสายเลยนะคะเราต้องขอบพระคุณนะคะ FC และท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยหรือว่าลูกค้านะคะที่แวะเวียนเข้ามาชมหรือไม่ได้จองก็ช่างค่ะไม่เป็นไรแวะมาชมแวะมาดูนะคะเราต้องขอบพระคุณนะคะที่ ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจนะคะในผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะยังแวะเวียนเข้ามาชมมาดูนะคะอาจจะมีคันถูกใจแล้วก็คันไม่ถูกใจอาจจะมีรุ่นที่อยากได้และรุ่นที่ไม่อยากได้นะคะก็แวะเวียนเข้ามาชมกันนะคะ เราก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับเลยค่ะเพราะว่าอู่ของเรานะคะเปิดทุกวันค่ะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเราก็ไม่ได้หยุดนะคะเปิดตลอดค่ะวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะคะเราก็เปิดตลอดแต่อาจจะ ช่างนะคะอาจจะหยุดนะคะวันอาทิตย์ค่ะก็เลยอาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึงค่ะ
ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะคะของเครื่องยนต์ นี่ค่ะอีกฝั่งนะคะ เราดูได้เลยค่ะใกล้ๆเลยนะ นี่เลยค่ะลูกค้า สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ สวยมากเลยคันนี้ สุดยอดเลยค่ะ เบอร์โทรอู่นะคะ 086-329-7855 นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 098-162-8084 นะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามานะคะ สอบถามได้นะคะ รายละเอียดค่ะ ช่องทางการออกรถนะคะ ของอู่เราค่ะ มี 3 ช่องทางค่ะ เงินสดนะคะ จัดไฟแนนซ์แล้วก็ซื้อผ่านธกสนะคะ เรามีเอกสารให้ลูกค้าไปยื่นธกสครบทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยเลย หรือว่าไฟแนนซ์นะคะ อู่ของเราก็มีไฟแนนซ์นะคะ บริการให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ เรามีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าถูกใจหรือเลือกบริษัทไหนได้เลยนะคะ เราให้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกได้เต็มที่นะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาชมนะคะ มาดูคันจริงได้ค่ะ อู่ของเรานะคะ อยู่ในบ้านแสนสุขค่ะอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ